สวัสดีผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมเจอเราสู่เกม RoV นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับการกด rank solo rank กันอีกเช่นเคยฮะ ปั๊บนี่มัน combo สุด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 เท่ สุดเท่หรือเปล่า นี่ไงโดนอีกดอกเจ็บนะไอตัวนั้นเจ็บนะไม่กลับตายนะ ไม่โดนวะ <laughs> ไม่โดน เฉย โอ้ยไอตัวนี้มาไม่เอายิงไปที ยิงไปอีกทีเฮ้ยเพื่อน นายต้องทำให้โดนกว่านี้ ต้องทำให้โดน skill ให้โดนเพื่อน ทำไมผมสะบัดผมยิงไม่โดนเหมือนคนอื่นวะ <laughs> คือจริงๆคือผมสะบัดทีไรไม่โดนเลยยิงปกติดีกว่าอะ ย่ำโดนใครปะน่ะโดนมีหน้า ตีสวย ผมยืนตีเป็นนะผมยืนตีเป็นนะปกติผมยืนตีเป็นนะผมไม่ได้ยืนตีไม่เป็นนะทุกคน เฮ้ยทุกคนว่าไงวะ เฮ้ยก็มาดิครับโอ้ยโดน เอาแล้วออกอะไรวะผวานาคอสผวาเฮ้ยขออีกนัดนึงดิไอตัวนี้ไอตัวเนี้ยโอ้ยตัวนี้เลือดเยอะไม่เอา ตัวนี้เลือดเยอะไม่เอาถ้าแบบ โอ้ยอะไรวะนะอะไรวะนะอะไรวะนะ โอ้โถจบแล้วแล้วถอยไปแล้ว เฮ้ยไม่โดน บางเพื่อน สนใจข้างหลังหน่อยก็ดี ดูจะทดสอบความแม่นของผมให้ดู <laughs> เศร้าเด้อเศร้าเด้อความแม่นแบบนี้เศร้าโลดเศร้าไปบอกเลยว่าเศร้าโอ้ยเรียบร้อยฮะเฮ้ยไม่เรียบไม่เรียบได้เพื่อนได้ สวย ไอตัวนี้ไว้ใจผม ไอตัวนี้ไว้ใจผม ไม่โดน <laughs> ไม่โดน แล้วเข้าไปอย่างนั้นน่ะ นี่ไง ผมว่านะ คือ ยังไม่โดน เสียงแสลงเลยแต่ไม่โดนสักนัด เฮ้ยดูดิเฮ้ยโอ้โหนัดเดียว นัดเดียวนัดเดียวจริงๆ ฝากไว้ตรงนี้หน่อยเผื่อมีคนมา อะ โดนหอก นี่ไงโอ้โห คือถ้าแบบเมื่อกี้นาฬิยาฉี่โดนนี่คือตายเลยนะ มาดิเพื่อนมาดิ มาดิ โชว์ให้เด็กมันรู้ไปว่าเรามันคมขนาดไหน ดักเป็นชาติก็ยังไม่มา นาคอสไปไหนวะน่ะอ๋อไปล่างไปกลางไปกลาง ไม่มีใครเคลียร์กลางจริงดิเพื่อนถามจริง เคลียร์กลางหน่อย เคลียร์กลางหน่อยอุ้ยโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมไหวผมไหว ผมไหวนี่ สุดยอดไปเลย assist ไป4ตัว assist ไป4ตัวสุดยอดไปเลย โอ้ยคลิปหมดคลิปหมดคลิปหมด เอ้าคนละอยู่ไม่ใช่ skill ไป skill ไป skill ไม่ใช่ skill ตีไป เฮ้ยยิงเอา creep หน่อยเอ้าไม่โดน creep ด้วยเฮ้ยเกิน ผมว่า creep มันหลบผมนะเมื่อกี้จริง คือจริงๆ creep มันหลบได้นะทุกคนรู้ใช่ไหม อ๋อตายไปน่ะ เย้ขออีกสักนัดไปก่อนกลับ ไม่โดนมันผ่ากลางไปเลยว่ะไอ้ตัวเนี้ย เอ้ย ให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ยิงให้มันชื่นใจหน่อย ถอยจัดไปเพื่อนไปทันปะวะ ไม่น่าทันวะลิงน่าจะตีแตกแต่ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เรามายิงฟรียิงฟรีสปอร์ต ปัก เอ้ยหนีไม่พ้นกระสุนคนนี้จริงๆไอ้ตัวนี้มันแม่นนะจริง <laughs> ไอ้นี่มันขึ้นอะไรวะ คิวแบบเขาเรียกว่าแบบ ผมไม่รู้อ่ะทุกคนมันแปลว่าอะไรเมื่อกี้ สองครั้งแล้ว แม่นแท้จานไงแม่นเกินชิป เฮ้ยฟิก จบข่าวโอเค <laughs> มึงมีคนชมเราได้แท้เพื่อนดูฟ้าไปดูฟ้าเฮ้ยฟ้ายังอยู่ฟ้ายังอยู่ เอ้าไปตีคลิปเล็กทำไมวะเนี่ย ตีคลิปเล็กเฉยไม่เป็นไร อะไรอะ ไม่รู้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 เขาไม่รู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้ โอเคคิดว่าเขารู้คิดว่าเขารู้ เอ้ย ยิงปกติก็ได้นะช็อตเนี้ยช็อตนี้คือช็อตไหนยิงได้ก็ยิงนะช็อตไหนยิงไม่ได้ก็อย่าไปฝืนซูมนะยิงช่วยเพื่อนหน่อย อ้าวนาคอสมาจากไงวะนะ เฮ้ยใครวะ เนี่ยดู ความแม่นของผมมันระดับเทพฝันดีครับน้อง เอ้ยโดนเฉยเลยแต่โดนใครวะ โดนใครวะโดนนะแต่โดนใครไม่รู้แต่โดน น่าจะนาคอสแหละปางตายอย่างนั้นอะ เอ๊ะโอเค โอ้โหโตโร่โดน shutdown ไปด้วยปะโตโร่ฆ่าเยอะกว่าผมอีกทุกคนคิดว่าไงวะ เฮ้ยโดนเปิด กะจะหลบแถวนี้ซะหน่อยดูลิงนะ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 ดูทำไมดูแบบนี้ไง อะไรเข้าตาไม่รู้เมื่อกี้ เมื่อกี้คืออะไรเข้าตาผมไม่รู้ก็เลยแบบยิงไม่แม่นนะทุกคน นี่ก็โม้เก่ง <laughs> อ่ะตี มาป่ะ มาป่ะ เฮ้ยผมรู้สึกว่ามัน ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วตัวเนี้ย ต้องไปเคลียร์ล่างด้วย มา ยิงป้อม ยิงป้อมเอ้ยตัวนี้ฟิกเข้ามา โอ้ยตัวนี้ก็ฟิกเท่เหมือนกันทำไมติดเท่เหรอพวกเราอ่ะพวกเราติดเท่เหรอ นี่ติดเท่ ติดช็อตเท่เหรอฮะสลิมมาโดนหอกปาบสวย ไปช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนโดนปุยยิปุยำ เฮ้ย อ้าวโดน เฮ้ยนั่งสูบไม่ได้ ผมตีป้อมก่อนให้เพื่อนได้เล่นสบายหน่อย มาดินี่ยิงธรรมดาก็แรง เป็น carry ที่โกงมากๆในปัจจุบันหรือเปล่า ใช่แหละ นี่ไง จะเอาหน้าเข้ามาชื่นชมคลิปไม่ได้หรอก เฮ้ยโดดออกมาก่อน <laughs> แล้วก็ตีให้เพื่อนตีให้เพื่อนสวยเฮ้ยทำไมผมไม่ได้ฆ่าเลยวะผมแปลกๆแล้ว และตายโทษทีเพื่อน กะจะซูมเอาแล้วซะหน่อยแต่แล้วตายก่อน เฮ้ยนี่ผมฆ่าแค่2ตัวเองเหรอแต่ไม่เล่นไป แต่มันคือเรื่องจริงปักหมุดอะไรวะไม่ใช่ ปักแถบ ปักหมุดเฉย ทำอะไรต่อตีป้อมแล้วกัน จบแล้วกะจะนั่งซูมซะหน่อย แป้งแป้ง เฮ้ยวางแถบปั๊บ เผื่อลิงมาไงเผื่อลิงมันวินวอล์กมาจะได้เห็น โอ้ยตัวนี้ไม่หลบเลยวะคิดว่าจะเห็นเลเซอร์แล้วจะหลบไม่หลบเลย ตัวเนี้ย ตัวนี้ยิงไม่โดนเอง บัม เฮ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะถ้าเราโดนหอกเราตายเลยเนี่ยจริงๆพูดจริง เฮ้ย ไปแล้วไม่อยู่แล้ว กลัวลิง บับนั่นไงมาแล้ว โอ้ยจบจริงจบจัง โอ้เยอะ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  ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยทาจิสลิมว่าไงเกือบ แต่แล้วก็กลับมาใหม่ไปเมื่อกี้แล้วก็กลับมาเอาขอแดงหน่อยไม่ทัน นี่ยิงยิงยิงไปทีนึงยิงไปทีนึงอย่าเข้าใกล้ ไม่ได้เหรอไม่ได้ก็ถอยใช่ไม่ได้ก็ถอยไปแล้วเจอกัน คือกลัวลิงอะตอนเนี้ยคือหน้ามันจะแบบ วางแถบได้ทั้งแมปเลย ไอ้นั่นมันก็จะโกงเกินถ้ามันวางได้ทั้งแมปอะ เฮ้ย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 ยิงธรรมดาก็โดนลาดไปทีนึงไปแล้วนาคอนมาลาก่อน วิ่ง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  โอเคไม่น่าเห็นนี่ปั๊บตรงนี้เลย ไม่เห็นเราหรอกเพราะว่ามันไม่ตามมาด้วย ไอ้ลิงตัวนี้มันเอาฟ้ามันอยากได้มากๆอยากได้มากๆอยากได้มากๆนี่ไงอยากได้มากๆเหรอ นี่โอ้ไม่ได้ด้วย ต้องปักแถบไว้แถวนี้ด้วย โดนแน่เลยปับยัง โอเคมันอยู่ข้างล่างเอามังกรกัน โอ้ย นั่งซูมไปทีนึง เบี้ยมโอ้โห 2,000 เหมือนไม่ลด damage 2,000 เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยมันกดล้างไปแล้ว เฮ้ยถอยมา นี่ยิงให้ยิงให้ อุ้ย ยิงให้ โอ้โห มันน่ายิงจริงๆเลยว่ะ มันน่าซูมจริงๆ ขอซูมหน่อยได้ไหม ไม่ทันตายก่อน โปกให้เยี่ยมโอ้โหไม่มาไม่โดดไม่หลบไม่ เราโดนเอง สุดยอดไปเลย เฮ้ยปักแถบ โอ้ กะจะเข้าไปปักแถบ ไปช่วยเพื่อนดีกว่า เพื่อนข้ามมาแล้ว แรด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  ไม่ได้ไม่ได้โดนแรดไล่ โอ้โหเรียบร้อย โทษที เอ้ย โอ้โหเรียบร้อย ถ้าผมไม่โดนแรดไล่น่าจะไปช่วยเพื่อนได้อยู่อะแต่ผมโดนแรดไล่ไง แล้วเพื่อนก็ไม่ถอยด้วยเจริญ มาเคลียร์ไอ้นี่ดีกว่าเนี่ยเพื่อนเรียบร้อย มาเคลียร์ก๊อตดีกว่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งขอเคลียร์ก๊อตก่อนโอเคได้ก๊อตละ อุ้ยอย่าโดนลากดิ โอ้โห โดน เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยเป็นไง คือต้นเกมมาอย่างโหดอะกลางเกมเลยเกมนี่โดนยับเลยผมเนี่ย เรียบร้อยฮะจบเกมที่7โตโร่เอา MVP ไป สุดยอดไปเลยเพื่อน โอเคก็เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายฮะทุกคนเจอกันครับ ก็แพ้ <laughs> ก็ใช่ก็แพ้ดิเห็นอะไรเนี่ยแพ้